เห็นเมื่อสักครู่น้องๆแบบโอ้โหตั้งอกตั้งใจรอกันมาก รอทั้งสามท่านกันมากๆ เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบอุ๊ยเราเห็นแฟนคลับมารอเราแบบนี้ ชื่นใจไหมคะ
สวัสดีครับทุกคน
เอ้ย
สบายดีกันนะครับ
皆さん元気ですか？
เอาปรบมือให้กำลังใจหน่อยเร็ว
เป็นไงกันบ้างครับเป็นไงกันบ้างครับ ร้อนไหมครับ
暑いですか皆さん。
ฝนยังไม่มีตกใช่ไหมคะ
ฝนยังไม่มีตกยังอะค่ะตอนนี้ยังค่ะน้องปัน
แล้วก็จะไม่ตกด้วย
ไม่ตกแน่นอน
วันนี้ไม่ตกไม่ตกแน่นอน
まあ、今日は雨が降らないようにですね。
อ่ะตอนนี้สวัสดีทั้ง3ท่านกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ยังไงตอนนี้เนี่ยต้องขอถามกันสักนิดหนึ่งก่อนอื่นรู้สึกยังไงกันบ้างทั้ง3ท่านเลยที่ได้เป็น Friend of niko and เดี๋ยวเริ่มกับน้องไปกับน้องปอร์เช่ก่อนเพราะว่า2ท่านนี้เนี่ยเป็นมาแล้ว1ปีซึ่งปีนี้เข้าปีที่2แล้วถูกต้องไหมคะ
ครับผม ครับผม ก็ part แรกของพวกเราก็จะเป็นการ ขอโทษครับ
เดี๋ยวคุณโคโคโระบางทีเขาอยากจะทราบว่าเอ๊ะพี่ถั่วถามอะไรใช่ไหมเดี๋ยวลองให้แบบว่าให้น้องหนูดีแปลให้น้องโคโคโระฟังนิดนึงว่าพี่ถั่วถามอะไรแล้วเดี๋ยวน้องปอร์เช่ตอบแล้วเดี๋ยวให้น้องหนูดีแปลให้เขาฟังด้วย
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะขออภัยที่ขัดคุณปอร์เช่แต่ว่าต้องขอแปลแป๊บหนึ่งโอเค
ค่ะ
Friend of niko and になんか選ばれたのがお気持ちはいかがですか？
เดี๋ยวน้องปอร์เช่เริ่มตอบได้เลยค่ะ
ครับก็ part แรกของพวกเราถ้าเกิดทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะก็จะเป็นความสัมพันธ์เรียกว่า อันนี้ก่อนเล่าธีมรวมก่อน
ค่ะ
ก็คือบทของอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวละครแบบเราเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างนี้นะครับก็ mood and tone ตัวละครจะเป็นน่ารักสดใสอะไรอย่างนี้แล้วก็พอเข้า part ที่2ไปแล้วก็จะเจอเพื่อนใหม่ขึ้นมาซึ่งคนนั้นคือโคโคโระครับผม
はい、ちょっとテーマだけかちょっと説明させていただきます。まあ、最初がお二人が久しぶりの、まあ、友達なんですけど、まあ、久しぶりに会えたお友達で、今回が新しい友達もできました。なので、心さんです。
และน้องปันล่ะคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างปีที่2แล้วที่เราได้เป็น Friend of niko and
พี่เช่ปีสองหนูอันนี้วิดีโอที่สองแต่ว่าหนูปีแรกใช่ใช่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ อ๋อปีแรกเหมือนกันอ๋อปีท่านเดียวโอเค
ใช่พี่เช่ยัง
ค่ะ
ก็ปีอันแรกพี่เช่ก็ต้อนรับหนูเป็นเพื่อนใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้พี่เช่ก็พาหนูมาต้อนรับเพื่อนใหม่อีกทีนึงเป็นโคโคโรก็รู้สึกแบบดีใจมากเพราะว่าหนูก็รู้จักพี่เช่อยู่แล้วแต่ยังก็ไม่เคยร่วมงานกันในแคมเปญนั้นอย่างแล้วก็รอบนี้แบบว่าหนูก็เพิ่งเคยร่วมงานกับโคโคโรครั้งแรก
อ่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็รวมถึงแบบว่าบรรยากาศการทำงานของทั้งทางพี่เช่แล้วก็โคโคโรรวมถึงทางนิโกแอนก็แบบสบายใจมากก็เลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
はい、最初がポーシェさんと、まあ、テーマとしては友達になってて、で次は心さんとも、まあ、新しい友達で友達もできました。なので、その撮影の時も心さんと一緒に仕事できたのも初めてなので、まあ、雰囲気がとっても良かったで、楽しいの撮影でした。
อ่ะแล้วถึงตาของน้องโคโคโรบ้างค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็น Friend of niko and
気持ちです。
อ่า
ปรบมือให้กำลังใจนิดนึงได้ไหมคะน่าจะเขิน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
อืมดีใจมากครับดีใจได้เจอปอร์เช่ แล้วก็เพนซัง
ไทจินเดส
タイ人じゃないです
ครับไทจินเดส
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่คนไทยนะคะ
ไม่ใช่ครับで本当にこうして2人と一緒に出演できて楽しかったですし、撮影の時もずっと笑顔のある、ずっと楽しい撮影だったのを今でも覚えてます。
ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้ทำงานร่วมกับทั้งสองคนนะคะตอนทำงานก็สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นการทำงานที่มีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นเลยค่ะ
ว้าวแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนญี่ปุ่น ภาษาไทยชัดมาก
本当に日本の方ですか？
ใช่ไหมคะ
タイ語上手なんですけど。
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะชัดมากจริงๆนะว้าวว้าวจริงๆเลยเอาอย่างนี้ในเมื่อทั้ง3คนเนี่ยเพิ่งที่จะถ่าย MV ด้วยกันครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ทำงานร่วมกันในการถ่าย MV มันมี moment ต่างๆอะไรที่น่าประทับใจแล้วอยากแชร์ให้น้องๆแฟนคลับฟังกันบ้างไหมคะ
ミュージックビデオの撮影の時は、初めて一緒に仕事できたと思うんですけど、お気持ちはどうだったんですか？で、または面白いエピソードはありましたか？
อืมอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยก็ได้ค่ะ
ต้องบอกก่อนคือผมกับโคโคโระเคยเจอกัน ค่อนข้างจะ ผ่านๆกันหลายครั้งเพราะว่าเราไปทัวร์ก็เจอ
ค่ะ
Psychic Fever อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการคุยกันบ้าง แล้วก็มีเคยเล่นเกมด้วยกัน Super Smash Bros. ครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
แต่คราวนี้มันเป็นการร่วมงานกับ Official ซึ่งมันคือการถ่าย MV ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน ค่อนข้างสนุกครับเพราะว่าเหมือนเรารู้จักโคโคโระกันอยู่แล้ว เลยแบบไม่ต้อง
ไม่ต้องจูนกันมาก
เวลาทำการแสดงเลยไม่ต้องจูนกันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาแค่
อืม ค่ะ
brief มาก็เข้าใจกันเลย
ค่อนข้างที่จะรู้ใจกันอยู่แล้วเพราะเราเคยเจอกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องหนูดีค่ะ
はい、昔からが2人が何回も会ったことがありまして、で、または最近ピワとしても、なんか、ปอร์เช่さんも最近はと会ったこともありますし、で、昔も多分、心さんと一緒にスマブラというゲームを一緒にやってたこともありましたので、結構仲が良くて、今回も一緒に仕事ができてとても嬉しいです。
อ่ะแล้วน้องปันล่ะคะตอนถ่าย MV มีซีนไหนอุ้ยตื่นเต้นจังเลยตีแบตโป๊ะตีไปเอาทำไมไปพลาดโดนหัวพี่เขาอะไรแบบนี้มีไหม
ไม่พลาดโดนหัวค่ะเพราะว่าเขารับเอง
แต่โดน อ๋อ
แบบว่าพอเหมือนตอนก็จะมีทั้งตีแบดใช่ไหมคะแล้วก็ทำกับข้าวเหมือนทำบาร์บีคิวกันแล้วก็มีร้องคาราโอเกะตอนท้ายเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆจะทำกันใช่ไหมคะแบบตอนตีแบดตอนแรกก็ตีจริงจังตอนนั้นบอกขอแบบสนุกสนุกพี่เชก็ทำเป็นตีวืดหรือโคโคโรก็ทำเป็นแบบว่าเอาหัวโมงอะไรเงี้ยตลกมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ มีซีนนั้นด้วย
ไม่แน่ใจมันอยู่ใน
อยู่
MV จริงไหมคะ
ใน MV ไหมคะ
แต่ว่ารู้สึกได้ว่าหัวอาจจะโนเพราะว่า <laughs> โดนหัวไปหลายรอบมาก
คือเวลาโดนดี้โดนจริงๆ
ต้องถามเขาเลยค่ะ
ต้องถาม
頭にぶつかったことはありましたか？
ありました。
มีโดนหัวด้วยเหมือนกันค่ะ
แบบไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนใด
まあ本当に痛かったんですか？
結構痛かったですね。
อันนี้พลาดหรือตั้งใจคะ
เจ็บเหมือนกันนะคะ
เหมือนเขาจะตั้งใจค่ะแบบว่า
อ่า
ตั้งใจรับเลยค่ะ
ちょっと
ว้าว
เลยเรามีคนบีฟกันครับว่าแต่ละซีนทำยังไงให้มันดูสนุกดีก็ลองตีไม่โดนบ้างลองเอาหัวโหม่งบ้างลองตีไปใส่เพื่อนบ้างอะไรอย่าง
わざとでしたです。
อืมน้องวินเชียร์เลยค่ะ
นี้ครับ
まあ、そのミュージックビデオの撮影の時はいろいろな活動をみんなで一緒にやったりとかもありました。なので、その中にはバドミントンもありましたですね。で、その時が、まあ、わざとでそのバドミントンができないみたいっていう感じで楽しい雰囲気が作ったりとかもありました。なので、その撮影の時もとても楽しかったです、本当です。
เพราะฉะนั้นทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าทำงานกับน้องโคโคโรได้อย่างราบรื่นมาก แล้วก็มีซีนความประทับใจเยอะมากเหมือนกัน ต้องถามเจ้าตัวบ้างแล้วแหละน้องโคโคโรค่ะทำงานกับทั้งสองท่าน มีซีนไหนบ้างใน MV ที่เรารู้สึกแบบอุ๊ยซีนนี้ตื่นเต้นจังเลย ชอบซีนนี้จังเลย ซีนนี้มันทำให้พวกเรารู้สึกเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆจังเลยชอบตรงไหนบ้าง แชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
はい、お二人と一緒に仕事できたお気持ちと、面白いエピソードがもしあったら教えてください。
はい。まず、まあ、こうしてご一緒できたことは本当に幸せでしたし、本当に楽しい撮影でしたし、実際に本当になんか自然な撮影で一緒に、เล่นเกม
เล่นเกม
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 เล่น สปอร์ตเล่นกีฬา
เล่นกีฬา
แบดมินตัน
したり
โอ้すごい
<laughs> ขอบคุณครับ一緒にカラオケしたりとか、本当に自然のナチュラルな状態で撮影に臨めたので、終始楽しかったです。
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะที่ได้ทำงานกับทั้งสองคนนะคะแล้วก็ตอนที่ถ่าย MV จริงๆอะค่ะทุกคนก็คือค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลยตัวเกมก็เล่นเกมกันจริงๆเล่นกีฬากันจริงๆแล้วก็มีร้องคาราโอเกะกันด้วยสนุกมากๆเลยค่ะ
ก็โดยรวมทั้ง 3 ท่านทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นทีมที่ดีมาก ๆ ถือว่าเป็น friend จริง ๆ สมกับเป็น friend of niko and จริง ๆ ปรบมือให้ทั้ง 3 ท่านด้วยไหมคะ น่ารักมาก เป็น moment ที่น่าแชร์ น่าเชียร์มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็เห็นใน MV มีการร้องภาษาไทยด้วย เมื่อสักครู่เราเห็นแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองถามน้องโคโคโรกันบ้าง ร้องภาษาไทยครั้งนี้ยากไหม ฝึกนานไหมคะ โอ้เห็นแบบร้องชัดมากชัดไหมคะแฟนคลับคะ โอ้ชัดมากๆ ฝึกนานไหมยากไหมคะ
今回はタイ語の曲も歌ってもらいましたなので難しかったんですか？なんかファンの方がとてもタイ語が上手って褒めていますが、でまたはどれくらい練習しましたか？
あの、ครั้งนี้ก็ยากมากครับ
ครั้งนี้ก็ยากมาก
ยากมากมากครับ
ครั้งนี้ก็ยากมากคำไหนเดี๋ยวเราให้ทายดีกว่าคำไหนที่ทั้งสองท่านคิดว่าคำเนี้ยโคโคโระพูดแล้วยากมากในเพลง
なんかその曲の中では一番難しかったと思っているは何だと思っていますか？
อ่า แฟนคลับลองทายได้นะคะ
二人にも聞きたいですね。
ของหนูไม่แน่ใจว่ายากในเพลงไหมแต่ว่าจำได้ว่าตอนถ่ายโคโคโระพยายามจะพูดคำว่าใกล้ไกลเขาเขา
อ่าฮะ
แบบคำที่มันเป็นออกเสียงใกล้เคียงกันแต่ความหมายต่างกันใกล้ไกลหรือกับอะไรอีกสัก
อ่าอ่า
ใช่ใช่แล้วก็มี
อย่างหนึ่ง
คล้ายๆพ้องเสียง
ใช่ค่ะแบบใครใกล้ไกล
ค่ะ อืม
เขา
อะไรแบบนี้
เข่าข้าวเข้าอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็โคโคโระก็พยายามแบบ pronounce ให้ถูกมาก
その撮影のうちに、まあ、その曲の中の言葉じゃないなんですけど、ただ普通にタイ語を勉強みたいという感じで、タイ語の発音がたくさんありますので、例えば、ไกลとไกลは近いと遠いっていう言葉なので、その時は結構練習したんじゃないですか。どうだったんですか？
めちゃくちゃして、今でもずっと苦戦してます、そこが。
จริงๆ ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังฝึกตลอดนะคะ แต่ก็ยังแบบพูดไม่ค่อยชัดอยู่ดีค่ะตอนนี้
อืมตอนนี้ก็ยัง
今はどうですか？
ๆลองไหมคะลอง
สักหน่อยได้ไหมคะ
ちょっとやってみましょうか。
Cry is who? Cry.
เอ้ยน่ารักอ่ะ
そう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 です。
ไกล
そうです。
ใกล้
ไกลไกล
そうです
ให้กำลัง
ไม่
そうです
ใจหน่อยได้
ได้
そうです
ไหมอ่ะขอเสียงกำลังใจให้โคโคโระหน่
ไม่ได้
ไทยจริงไทยจริง
อย สุดยอด
สุดยอด
คุณครู
สุดยอด
อาจารย์
โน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 
อาจารย์นะคะอาจารย์
ภาษาไทยอาจารย์
สุดยอดสุดยอด
ขอบจาง
เออครับจาน <laughs> น้องปันน่ารักครับจานนะคะก็นี่แหละเป็น
จาน
moment น่ารักน่ารักที่มาแชร์ให้กันเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสียงใกล้เคียงกันเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อยิ่งเป็นญี่ปุ่นด้วยแล้วเป็นคนญี่ปุ่นด้วยแล้วเนี่ยการออกเสียงเขาค่อนข้างที่จะยากเพราะฉะนั้นเราเลยให้กำลังใจกันมากๆแฟนคลับเห็นใจไหมคะแต่ชัดมากเลยเนาะโอ้โหแปลว่าเก่งมากๆเลยนะคะแล้วใน MV เราเห็นมีการทำอาหารกันด้วย
ครับ
เออทำอาหารกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าปกติเนี่ยชอบทำอาหารกันไหมคะ
ミュージックビデオの中では料理作る時もあったなので、まあ、普通は、料理とか作ったりはしてますか？
ไม่ครับ
อ๋อไม่ชอบทำ
ไม่ทำครับ
โอเคแล้วน้องปันล่ะคะ
作りませんですね。
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบตามน้องโคโกโร่ค่ะ
パンさんも作りませんでした。
ชอบเหรอคะ
ทำอาหารชอบ
ชอบทำว้าว
แต่จริงๆอ่ะถ้าแยกคำว่าชอบกับทำได้จริงๆถ้าชอบอ่ะก็สนุกดีแต่ว่ากินได้ไหมอันนี้หนูว่าก็แยกกันไป
นะคะ ก็
作るのは好きなんですけど、まあ、作ったものは食べられるかっていう、それはもうちょっとわからないですね。
น้องปันกำลังจะบอกว่าทานน้อยเป็นยาระบายทานมากเป็นยาถ่าย
ได้ค่ะ
โอ้ยอันนี้หยอกเล่นด้วยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งสามท่านชอบทานอาหารประเภทอะไร
どんなものが好きですか？
เรื่องน้องปอเช่ได้เลย
まあ、食べ物です。
ถ้าเป็นอาหารไทยชอบ กะเพราครับเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กระเพรา
タイ料理だったら、そのガパオライスとか焼肉が好きです。
น้องปันค่ะ
ของหนูหนูชอบอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ว้าว
日本料理好きです。
หนูชอบ ชอบซาชิมิอะไรพวกนี้
อ่า
やっぱり刺身とか、
ก็
まあ、お魚が好きです。
สาวๆเนาะก็จะแบบว่าเอ้ยดีอ่ะพี่อ้วนเนาะโปรตีนเยอะๆ
อร่อยค่ะ ใช่
แล้วโคโคโร่ล่ะคะ
ผมชอบกิน ผัดกะเพรา
เอ
อ่า
๊
ใจเดียวกัน
แล้วก็ ข้าวซอย
ข้าวซอยอุ้ย้
โอ
อันนี้ว้าวเหมือนกันนะคะรู้ไหมคะว่าข้าวซอยเป็นอาหารมาจากทางภาคอะไร
と、カオソイはどっちの方の食べ物かわかりますか？タイの地方。
เชียงใหม่
Oh my god
เชียงใหม่
ปรบมือหน่อยรู้ได้ไง
ว้า
ว้าว
ว
น่ารัก
เคยไปกินที่เชียงใหม่ไหมคะ
เชียงใหม่で食べたことありますか？
あります
เคยค่ะ
โอ้
อร่อยมาก
อร่อยมากด้วยนะคะแต่เอางี้เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านถ้าเราจะแนะนำอาหารไทยให้กับโคโคโระทานจะแนะนำเมนูอะไรเออลองดู
อร่อย
もし2人が心さんにタイ料理が紹介してもらったら何か紹介するでしょうか？
ซิลองดูซิ คิดหนักเลยนะคะน้องปอเช่กินอะไรดีอ่ะเออ
พะแนงเนื้อครับ
ฮะ
พะแนงเนื้อและก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม
ว้าว
พะแนงเนื้อ とก๋วยเตี๋ยวเรือ
เคย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ different from ก๋วยเตี๋ยว
น้ำตก
อืม
ボ ートヌードル。その土が
boat noodle
เป็นงงหนึ่งนะ
入れてるボートヌードル。そのスープ に。
very small portion and
Different is different. And พะแนงพะแนง is red curry.
พะแนง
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 レッドカリー。
พะแนง
レッドカレー。
อ่า Red curry.
うん、レッドカレー。
โอ้
เหมือนจะนึกอะไรได้
เผ็ดไหมครับ
เผ็ดไหม
เผ็ด ちょっとです
ไหม
เผ็ดนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ちょっと
นิดหนึ่ง
辛い。
มีกะทิใช่ไหมคะพะแนงมีหรือเปล่า
พาแนงมีค่ะ
ココナッツミルクが
มีครับ
อาจจะอ๋อโอเค
入ってる。
เคยทานไหมคะ
食べたことはありますか？
อยากลองไหมคะ
No, no.
食べてみたいんですか？
พรุ่งนี้แฟนคลับเตรียมเลยนะคะ
Yes.
อยากทานค่ะ
<laughs> อยากทานด้วย
อืม
ลองดูลองดูเดี๋ยวลองพากันไปทานดูแล้วน้องปันล่ะคะอยากจะแบ่งปันอาหารเมนูไหน
จริงๆช่วงนี้มีอย่างหนึ่งที่หนูชอบกินมากแล้วพอเขาพูดถึงข้าวซอยที่เชียงใหม่หนูก็เลยนึกถึงอาหารเหนือก็คือแคบหมูแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
ค่ะ แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะยากไปไหมแต่ว่าคิดว่าอาจจะได้
ヌムというなんかタレみたいっていうものと豚バラ揚げみたいっていう感じがあったんじゃないですか。その北の方の一緒によくカオソイと出てるものが。
อ๋อ
ちょっと辛いの。
สีเขียวๆเคยเห็นไหมคะ
ちょっと、緑色の、
สีเขียว
はいはいはい
それがおすすめしたいです。
อ๋อเคยกิน
อ๋อเคยกินมาแล้วด้วยแม้ว่าน่าจะเคยไปเหนือมาก่อนใช่ไหมคะ
เคยทานแล้วค่ะ そうしたら、その北の方は行ったことはありますか？
あります。
เคยค่ะ เคยไปมาแล้วค่ะ
เคยใช่ไหมอ่ะแฟนคลับจ๋าเห็นสองหนุ่มกับอีกหนึ่งสาวตรงนี้ที่นั่งอยู่เนี่ย Friend of Nico and เขาแต่งตัวกันใน MV สวยไหมคะเท่ไหมเท่เนาะอยากรู้ไหมคะว่าในชีวิตประจำวันปกติไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วเนี่ยแต่งตัวกันแบบไหนเพราะเห็นใน MV โอ้โหน้องปันก็เป็นน้องปันเต็มที่เลยมีความแบบว่า casual แล้วก็ทะมัดทะแมงเท่ๆหน่อยใส่หมวกโอ้น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องปอร์เช่ก็จะเป็นหนุ่มแบบว่าหล่อๆไลฟ์สไตล์ชิลๆสบายๆแต่อยากรู้เหลือเกินนะคะทางด้านนู้นเขาก็จะเป็นแบบหนุ่ม city pop เล็กๆมีสบายๆหน่อยๆมินิมอลมีใจซึ่งในชีวิตประจำวันสไตล์ที่เราชอบน้องปอร์เช่ชอบแต่งตัวแบบไหน
ถ้าปกติจะเป็นแนว street ครับผม
สตรีท
แล้วก็แนวที่อยู่ในวิดีโอที่ทุกคนเห็นกันก็จะมีบ้างถ้าเกิดแบบใส่ชิลๆอยู่ที่บ้านเพราะว่าเสื้อนิ้วแหวนมันใส่สบายครับผม
ก็จะประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
普段はストリートも好きなんですけど、時々もシールっていう感じの、服も着てます。大体が2個円の服が結構シールっていう感じの、まあ、普通の普段もいつでも使える服がたくさんありますので、よく使ってます。
อืมแล้วน้องปันล่ะคะ
ค่ะส่วนของหนูจริงๆหนูก็ชอบใส่สบายๆเหมือนกันจริงๆอย่างที่พี่บอกเลยใน MV จริงๆก็คล้ายๆหนูเลยแต่แบบว่าจริงๆหนูก็ใส่เสื้อผ้าของ
ค่ะ อ๋อ
niko and มาตั้งแต่ก่อนจะได้เป็น friend แล้วแล้วพอได้เป็น friend ตอนนี้แบบเสื้อยืด niko and กางเกงเต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็จะเป็นจะไม่ใช่ทางนี้ก็จะเป็นทางแบบกางเกงตัวใหญ่ๆหน่อยเสื้อยืดตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้หนูก็มีที่พี่เขาใส่อยู่
ค่ะ อุ้ยน่ารัก
มีเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีออกวันออกอีเวนต์อะไรเงี้ยที่หนู <coughs> เสียงเหินนิดนึง <laughs> ที่หนูจะได้ใส่แบบว่าเอ้ยที่แบบ เป็นหนูอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าตาข่ายหรือระบายหรือครั้งที่แล้วหนูได้ใส่ถุงเท้าที่แบบมีโบอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นอะไรที่หนูแบบไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าแบบว่าหนูคิดว่าแฟนคลับก็อาจจะแบบแอบชอบแอบอยากเห็นหนูเวอร์ชันหวาน
อ๋อ มันดูแบบว่าไม่ได้หวานเกินน้องความเป็นน้องปันยังอยู่
ๆใช่ใช่ยังอยู่ค่ะ
มันมีความทะมัดทะแมงความเท่แต่ว่าโอ๊ยก็ผู้หญิงเนาะขอโบสักหน่อย
ใช่เติมเข้ามา
อย่างวันนี้ก็จะเป็นลุค casual สบายๆปล่อยๆไม่ได้รัดมากจนแบบอุ๊ย
ใช่ใส่สบาย
ไม่ได้ขาดความเป็นตัวเองไป
ใช่แต่ก็ยังดู formal อยู่
เยี่ยมนะคะด้านนู้นเลยค่ะ
普段もまあチルっていう感じの服も着ているんなんですけど、そのオーバーサイズのジーンズとかも結構好きですし、今がその、まあ、こちらの方が履いているのそのスカートも持っています。ですが、普通がちょっと結構ボーイっていう感じのが多いなんですけど、ニコエンと一緒に働くと、まあ、時々も可愛いらしいの服も着てもらって、まあ、とても自分にも合うんじゃないかなと思っています。で、また昔からもニコエンの服も結構使っています。
จ้า แล้วทางน้องโคโคโระล่ะคะแต่งตัวแบบไหนอยู่บ้าน หรือว่าออกไปด้านนอกตัวเองชอบสไตล์ไหน
普段はどんな服を着てますか？
普段は本当にシンプルで、デニムに、はい、ジーンズに白 T とか、本当にシンプルな服装が好きで、男らしさっていうのも好きなので、アクセサリーでサングラスとかつけたりとかっていうのがよくしています。はい。
ค่ะปกติก็จะแต่ง simple simple ง่ายๆเลยค่ะก็จะแบบเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะแบบมีเสริม accessory แบบพวกแว่นกันแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปค่ะ
はい。で、まあ、今回のニコアンドさんの時に、なんかまた新しい自分のスタイルを見つけることができたので、なんかこれからそういったスタイルにも挑戦していけたらいいなと思ってます。
แล้วก็ตอนที่ถ่าย MV ครั้งเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าได้ค้นพบสไตล์ใหม่ๆของตัวเองด้วยจาก niko and เลยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้ก็อยากจะลองสไตล์ใหม่ๆของ niko and เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
อ๋อโอเคอีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้จังเลยเห็นใน MV มีทั้งแบบว่า อยู่ในบ้าน ออกไปข้างนอกด้วย แฟนๆค่ะคิดว่าทั้งสามท่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ตอบพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตอบพร้อมกันเลยลองเดาในใจสิว่าทั้งสามท่านนี้เนี่ย Friends of niko and ของเราเขาชอบอยู่บ้านหรือออกไป hang out กับเพื่อนเออลองเดาลองเดาลองเดา เอาไหมคะเดี๋ยวเราจะตอบพร้อมกันเลยนะนับหนึ่งสองสามแล้วพูดพร้อมกันได้เลย
まあ、今回がちょっと同時に答えてもらいたいと思うなんですけど、そのミュージックビデオからがみんなが出かけたりとかも家にもあったじゃないですか。で、普通は出かけるか家に過ごすかどっちの方が好きですか？多分答えがアウトドアと indoor で答えてもらおうかなと。เดี๋ยวให้ตอบเป็น indoor กับ outdoor ไหมคะจะได้ตอบพร้อมกันได้เนาะ
โอเคพร้อมไหมคะ หนึ่ง สองสาม
เอา
Indoor
ฮ่าฮ่าฮ่าปรบมือหน่อยเดาถูกกันไหมปรบเดาถูกกัน
Indoor
หนู
หรือเปล่า
Outdoor
ไม่เปล่าจริงๆหนู indoor แต่ว่าหนูแกล้ง
เอาสรุปว่า
อ๋อ
คนนี้น้องปอร์เช่ชอบ
จริงๆหนู indoor ค่ะ
Indoor ครับ
indoor
indoor ค่ะ
indoor
インド
อ๋อ
indoor อุ๊ย
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
แล้วเราได้มาเจอกันได้ไงคะเนี่ย
ใจเดียวกัน ใช่ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกันนะ indoor โดยไม่ได้นัดหมายนะคะเออเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวจะมีการไกด์กันก็เลยแบบถามพร้อมกันเลยดีกว่าสรุปชอบ
อ๋อ indoor
indoor ทำไมอ่ะเราชอบมันร้อนเหรอคะหรือว่าชอบอยู่ในบ้านพักผ่อนชิลๆงานมันเยอะแล้วอะไรอย่างนี้
ชอบอยู่กับตัวเองครับ
ชอบ <laughs> มีความนิดนึง
ครับผม
introvert หน่อยๆชอบตัวเอง
ชอบตัวเองเวลาอยู่กับตัวเอง
ฉันชอบตัวเอง
ตัวเองเวลา
ตัวเองเวลา
เวลา
อยู่กับตัวเองฮะ
ที่อยู่กับตัวเอง ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับตัว
ตัว
ตัวเองครับผม
เอง
เอง
ใช่
普通はまあその indoor の方が家にいるのが好きなんですけど、まあ、理由っていうと自分と一緒にいるのが大好きなので indoor の方が好きです。
อืมอ่ะเห็นใน MV เนี่ยเห็นทุกท่านน่าจะเห็นแล้วว่าเขาจะมีการเซลฟี่กัน
ครับ
เป็นรูปโพลารอยด์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าเราคงต้องมีการถ่ายภาพกับผู้โชคดีบ้างล่ะเออเอาไหมคะทั้งล่างอยากขึ้นมาถ่ายรูปได้ไหมทำกติกากันถูกต้องแล้วใช่ไหมมีใครที่ซื้อสินค้าแล้วแบบได้ลงชื่อใส่ในกล่องกันไว้แล้วหรือยังคะเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ทั้งสามท่านเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามท่านเนี่ยจับผู้โชคดีนะคะจับผู้โชคดีขึ้นมาท่านละหนึ่งผู้โชคดีดีกว่า
อืม
はい、多分ミュージックビデオの中では皆さんがその自撮りのシーンがあったんじゃないですか。今回もファンの方とラッキーファンが3人と一緒に写真。